สวัสดี คุณสบายดีไหม คืนนี้ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องที่ผมเองก็ยังขนลุกทุกครั้งที่นึกถึง มันเริ่มต้นจากห้องเก็บของหลังบ้าน ห้องที่เต็มไปด้วยของเก่าเก็บ ฝุ่นเครอะกลิ่นอับชื้นที่แทรกซึมเข้าไปในทุกอณู จนวันหนึ่ง ผมบังเอิญไปเจอ ขวดโหลแก้วใส วางอยู่บนชั้นวางของเก่าๆ มันไม่ใช่ขวดโหลธรรมดาหรอกนะคุณรู้ไหม เพราะบนขวดโหลนั้นมีกระดาษสีซีดๆแปะอยู่ และบนกระดาษแผ่นนั้นมีชื่อของผมสลักอยู่ด้วยลายมือที่อ่านยาก เหมือนคนที่ไม่เคยจับปากกามาก่อน ตอนแรกผมก็แค่คิดว่ามันเป็นเรื่องตลก อาจจะมีใครแกล้งกัน แต่พอลองเปิดฝาขวดออก กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงก็พุ่งออกมาแทบสำลัก ผมเห็นอะไรบางอย่างข้างใน เป็นเส้นผม เส้นผมสีดำยาว พันกันยุ่งเหยิง และที่น่ากลัวที่สุด คือเส้นผมเหล่านั้น คุ้นหน้าคุ้นตาผมเหลือเกิน เหมือนผมเคยเห็นมันที่ไหนมาก่อน หลังจากวันนั้น ผมเริ่มฝันร้าย ฝันถึงผู้หญิงคนหนึ่ง หน้าตาบูดบึ้ง จ้องมองมาที่ผมด้วยสายตาอาฆาต เธอพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงที่ออกมาจากปากของเธอกลับเป็นเสียงกระซิบแหบพร่าว่า ของของฉัน คืนมา ผมพยายามหาคำตอบ พยายามลืมเรื่องขวดโหล แต่เหมือนยิ่งหนีก็ยิ่งเจอ ทุกครั้งที่ผมมองกระจก ผมเห็นเงาของผู้หญิงคนนั้นซ้อนอยู่ข้างหลัง ทุกครั้งที่ผมหลับตา ผมได้ยินเสียงกระซิบที่ข้างหู ของของฉัน คืนมา มันเหมือนเธอค่อยๆ คลืบคลานเข้ามาใกล้ ทีละนิด ทีละนิด ผมไม่รู้ว่าในขวดโหลนั้นมีอะไรกันแน่ แต่ผมรู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับผม และมันต้องการอะไรบางอย่างจากผม ผมกลัว คุณเข้าใจไหม กลัวจนแทบเสียสติ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุด คือผมรู้สึกว่าเรื่องราวของผมเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น คุณอยากรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นต่อไป ติดตามเรื่องเล่าในคืนต่อไปนะครับ เพราะบางทีสิ่งที่คุณกลัวอาจจะกำลังรอคุณอยู่ในความมืด